ในการควบคุมโรค PRRS หรือ PRRS อย่างมีประสิทธิภาพนั้น นอกจากการทำวัคซีนเชื้อเป็น เพื่อเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันให้กับสุกรทั้งฝูง และเพื่อลดกลุ่มประชากรย่อยที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อภายในฝูงที่ทุกคนนิยมทำกันแล้ว สิ่งที่สำคัญอย่างมากที่ขาดไม่ได้ เมื่อตั้งใจจะควบคุมโรค PRRS นั่นก็คือ การจัดการฝูงที่ดีนั่นเอง วันนี้เรามี สิบ กฎเหล็กที่สำคัญง่ายๆ ในการควบคุมโรค PRRS ให้อยู่หมัด จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย กฎข้อที่หนึ่ง ลดการย้ายฝาก เนื่องจากการถ่ายทอดภูมิคุ้มกันจากแม่สู่ลูกจะผ่านทางนมน้ำเหลืองเท่านั้น การได้รับนมน้ำเหลืองอย่างเพียงพอจากแม่ของมันเอง ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก จึงมีความสำคัญอย่างมากในการเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันโรค นอกจากนี้ควรลดการแพร่เชื้อในเล้าคลอด โดยหลีกเลี่ยงการนำฝากลูกสุกรไปให้แม่อื่น นอกจากในกรณีจำเป็นที่ลูกสุกรมีจำนวนเกินเต้านมของแม่เท่านั้น กฎข้อที่สอง หลีกเลี่ยงการย้ายฝากลูกสุกรในช่วงระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงหลังคลอด เนื่องจากลูกสุกรต้องการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกในการกินนมน้ำเหลืองจากแม่ของมัน เพื่อที่จะได้รับภูมิคุ้มกันมาจากแม่สุกร เพราะคุณภาพของภูมิคุ้มกันในนมน้ำเหลืองจะต่ำลงเมื่อผ่านไป สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ดังนั้นหากมีความจำเป็นต้องย้ายลูกสุกร ควรทำให้เสร็จสิ้นภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงหลังคลอด กฎข้อที่สาม ลดละเลิก ลดการกระทำต่างๆ ที่เพิ่มความเสี่ยงให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อ PRRS ที่อาจจะเกิดจากการสัมผัสไปมาระหว่างเลือด ปัสสาวะ อุจจาระ ผ่านอุปกรณ์ต่างๆ เช่น เข็มฉีดยา หรืออุปกรณ์ทำคลอดระหว่างคอก กฎข้อที่สี่ เปลี่ยนเข็มทุกครั้งเมื่อเปลี่ยนคอก แยกเข็มแม่เข็มลูก เนื่องจากไวรัส PRRS สามารถแพร่กระจายได้ง่ายผ่านเข็มฉีดยา หรืออุปกรณ์ต่างๆภายในฟาร์ม เราจึงจำเป็นต้องแยกเข็มหรืออุปกรณ์ที่ใช้ คอกใครคอกมัน และแยกเข็มระหว่างแม่และลูกสุกรออกจากกัน โดยหนึ่งเข็มใช้ต่อแม่หนึ่งตัว และใช้หนึ่งเข็มต่อลูกสุกรหนึ่งคอก กฎข้อที่ห้า หยุดย้ายฝากลูกสุกรที่มีอาการป่วย สัตว์ที่ป่วยจะมีระดับภูมิคุ้มกันที่ต่ำลง และมักจะเป็นตัวแพร่เชื้อต่างๆไปให้แก่สัตว์ตัวอื่นๆในฝูงได้ ดังนั้น หากตรวจพบว่าลูกสุกรมีอาการป่วย ไม่ว่าจะน้อยหรือมาก ห้ามทำการย้ายฝากไปยังแม่สุกรตัวอื่น และให้พิจารณาทำการรักษาลูกสุกร แต่หากพิจารณาแล้วว่ารักษาไม่หาย ให้จัดการทำลายลูกสุกรนั้นทิ้งทันที กฎข้อที่หก วันหย่านม การหย่านมส่งผลให้เกิดความเครียดอย่างมากต่อลูกสุกร และอาจจะทำให้เป็นช่วงที่แพร่เชื้อ PRRS ได้ ดังนั้นห้ามปล่อยให้ลูกสุกรที่หย่านมแล้วหลงเหลืออยู่ในเล้าคลอดเป็นอันขาด ควรหย่านมลูกสุกรพร้อมกันทุกตัวในแต่ละชุด และย้ายออกไปลงเลี้ยงพร้อมๆกัน ไม่เหลือลูกหรือแม่สุกรทิ้งไว้ รวมกับสุกรชุดอื่น กฎข้อที่ เจ็ด เข้าหมดออกหมด มีการแยกการทำงานในแต่ละกลุ่มสุกรอย่างเข้มงวดและชัดเจน เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อ PRRS เช่น ต้องมีการแยกเสื้อผ้า วัสดุ และเครื่องมือการใช้ต่างๆสำหรับสัตว์แต่ละประเภท และหากมีความจำเป็นต้องใช้ร่วมกัน ให้นำไปฆ่าเชื้อโรคก่อนเสมอ โดยไล่เรียงการทำงานจากอายุของสุกรน้อยไปมาก ใช้หลัก all in all out หรือเข้าหมดออกหมด เพื่อป้องกันการอมเชื้อ PRRS ระหว่างลูกสุกรในแต่ละชุด ห้ามนำลูกสุกรชุดเก่ากลับมารวมกับลูกสุกรชุดใหม่ที่อายุน้อยกว่า ทำการล้างทำความสะอาด และฆ่าเชื้อพื้นที่ใช้สอยเป็นประจำ กฎข้อที่ แปด ลดการสัมผัสระหว่างสุกรแต่ละช่วงอายุ หลีกเลี่ยงการสัมผัสระหว่างสุกรต่างช่วงอายุ เนื่องจากสุกรแต่ละกลุ่มอาจจะมีสถานะของ PRRS ที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นควรแยกหมูแต่ละชุดแต่ละอายุให้อยู่คนละห้องหรือโรงเรือน เพราะการที่สุกรรุ่นพี่รุ่นน้องมีการสัมผัสกันจะเพิ่มโอกาสการติดเชื้อ PRRS ได้มากถึง สิบสาม เท่า กฎข้อที่ เก้า หลีกเลี่ยงการสัมผัสกันระหว่างสุกรพันธุ์และลูกสุกร สถานะ PRRS ของลูกสุกรโดยมากแล้ว มีแนวโน้มว่าจะไม่นิ่งเท่ากับฝูงสุกรพันธุ์ ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสกันระหว่างฝูงสุกรพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กับฝูงลูกสุกรและหมูขุน โดยควรแยกออกจากกันให้เด็ดขาด กฎข้อที่ สิบ ข้อควรปฏิบัติในเล้ากักสุกรสาว ควรทำวัคซีน PRRS เชื้อเป็นในสุกรสาว เพื่อเตรียมเป็นแม่พันธุ์อย่างน้อย สอง ครั้ง โดยห่างกัน สี่ สัปดาห์ และกักตัวอย่างน้อย เก้าสิบ วัน นับจากวันที่รับสุกรสาวเข้าเล้ากัก เพื่อป้องกันการนำเชื้อไวรัสเข้าสู่ฝูงผสมและอุ้มท้อง และหากเราปฏิบัติตามกฎเหล็กทั้ง สิบ ข้อนี้อย่างเคร่งครัด ก็จะสามารถควบคุมและป้องกันการแพร่เชื้อไวรัส PRRS ในฟาร์มของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น